ไปพี่
ในซ่อมนี่
ไปดูไดโนเสาร์
ที่มึงอายุเท่าไหร่เลยพี่ไปดูไดโนเสาร์
ปากหม้อไข่เจียว เท่าไหร่นะ45เหรอ
45ค่ะ
นี่ราคาโคตรดีเลย กูกลัวงูอะไร
ไม่ใช่เตาอยู่นู่น
ตัวนี้ตัวอะไรวะ
อือหือบ้านนี้ที่รอคอยดูมาตลอด
ความภาคภูมิใจของสารคาม
บ้านของพี่โอ่ง เลวานดอฟสกี้กำลังมังหม้อโอ่งครับบอกมือครับ มาดนักธุรกิจ เลยอีกแล้ว
นี่สันลู
นี่
สันลูไม่ใช่สันไลนะครับวันนี้เราจะไปขอนแก่นแล้วเสร็จบ้านพี่โอ่ง
อ๋อก็คือที่คุยกันไว้ว่าบ้านพี่โอ่งเสร็จแล้ว
ใช่
ก็เลยได้โอกาสจะไปเยี่ยมพี่โอ่งครับไปเยี่ยมบ้านพี่โอ่งมีอะไรถ่ายไหม
อยากเอาคอนเทนต์แบบไหนอ่ะ
แบบกินเที่ยวอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่มี
มีจุดท่องเที่ยวไหมสถานที่ท่องเที่ยวมีไหม
ไม่มี
เห็นนะเมียมึงแล้วคุณรู้สึกผิดไงรู้ป่ะ
เดี๋ยวดูดิ
ดูเหมือนแบบนอนไม่เต็มอ่ะ
เหมือนกลับเข้าห้องมันต้องคุยกับกูอะไรสักเรื่องเนี่ยกูรู้สึกนะแต่สีเขาดูแบบใสๆใสมากเลยอะดูดิ
ใช่
ดูน้ำดิ
แต่น้ำซุปอร่อยนะไม่ต้องปรุงเลย
เฮ้ยแต่มีนี่ดูเนื้อตุ๋นพิเศษโอเค
ดูดีนะ
อันนี้คือพิเศษไหมครับ
พิเศษค่ะ
มันพิเศษตรงไหนเพราะว่าผมไม่เห็นว่ามีเธออยู่ในถ้วยเลย
นี่
เธออยู่ในถ้วย
คนเจ้าชู้
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเธอก็คือพิเศษที่สุดใช่ไหมโอ้ย
ปัญหาคือตากล้องซัดไป3เหยือกว่ะพี่
สงสัยต้องหาตากล้อง
นิ่งเลย คือนอนกันข้าวไง
ไม่เอาแล้ว
นะ
ร้านลาบ
มีสี่
ยังอยู่
สี่ยังอยู่
โอ้สีหน้ามึงเปลี่ยนเลยอ่ะหน้ามึงดูมีเลือดฝาดขึ้นมาเลยเพื่อน ให้เวลาไป 3-4 ชั่วโมงไม่นอน
ดื้อชิบหาย
ดื้อจริง
ดูดิแล้วนั่งกันเต็มเลยเนี่ยเฮียเลย
เฮ้ยเขากินข้าวเพื่อน
เว้ย
ด่า
หมูกระทะ
เขาแดกหมูกระทะไอ้เหี้ยไม่ได้แดกว่าเหมือนมึง เอ๋ จุ๊บทิพย์ นี่คือได้นอนสบาย ล้อหมุนบ่ายโมงเพื่อน
พี่อาบน้ำก่อนนะ
โอเคนะโอเคนะ เดี๋ยวนะ มาครับอีกห้องหนึ่ง โอ้
โอ้ยกูยังไม่ตาย
ยังอยู่นะ
กูแค่อ้วน กูยังร้อนอยู่
อุ้ย
ฉีดน้ำหอมมาแล้วแสดงว่าอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้ว ตอนนัดล้อหมุนบ่ายโมงไหนดูสิเดี๋ยวนี้คนอาหยิบขึ้นมาสิ ลองดูเทปนิดนึง
เป็นทริปที่กูนอนกระปิดกระปอยสุดแล้ว กูจะไปเซเว่นเนี่ยกูไปซื้อสบู่มาอาบน้ำ
ทำไมเขาก็มีโรงแรมเขาก็มีสบู่เดี๋ยวนี้ออกเป็นดาราแล้วเล่นหนังแล้วใช้สบู่โรงแรมไม่ได้แล้ว
แต่ไปดูฟูดร้านส้มตำนะมีคนทักกูว่ากูเล่นหนัง ใช้สไลด์อาบน้ำไม่ได้นะ
อ๋อคือมีคนทักแล้วว่าเป็นดาราเล่นหนังแล้ว
กูต้องใช้เป็นเน็ต
โอ้
ไอ้เหี้ยกูกลัวเจ๊เขาหักไอ้สัสเดี๋ยวเขาก็ไม่ได้คืนเงิน500มึงหรอก
ไม่500 1,500
สามห้องไง
อ๋อสามห้อง เออไว้ห้องละ500ไปพี่
ในซ่อมนี่
ไปดูไดโนเสาร์
ที่มึงอายุเท่าไหร่เนี่ยพี่ไปดูไดโนเสาร์
เขาเป็นเมืองไดโนเสาร์ กูจะมากินแต่ลาบก้อยแล้วก็กลับเลย อันนี้ขนาดเห็นลางๆเนี่ยเซ็กซี่อย่างเงี้ยเล่นคุณอะ คุณโอ่ง ให้ดูสรีระคุณโอ่งนะครับเป็นแบบภาพแบบเบลอๆนะครับ เบลอๆ ใครจะตัดเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว ก็เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปหาก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกินกันครับเพื่อนๆซึ่งเราเคยไปกินมาแล้วหนึ่งร้านก็คือร้านนี้เนี่ยเปิดให้ดูนี่เลยนี่ร้านนี้ครับทุกคนครับปากหม้อยวนพุพานมีอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจครับก็คือร้านนี้เลยคุณแจงก๋วยเตี๋ยวปากหม้อซึ่งคะแนนรีวิวเยอะด้วย 4.1 ผู้พานที่เราไปกินอยู่ที่ 3.9 แล้วก็อีกร้านหนึ่งคือข้าวเปียกสาขาขอนแก่น 4.2 ว่ะเนี่ยมีร้านที่คะแนนเยอะกว่าที่เราเคยไปกินอยู่2ร้าน
อันนี้ใช่ร้านที่พี่โอ่งแนะนำป่ะ
พี่โอ่งแนะนำคุณแจง เป็นร้านข้าวเกรียบปากหม้อที่ได้มิชลินด้วย น่าจะเป็นร้านนี้แหละกูว่านะ
เผลอๆพี่เป้มยังไม่รู้ด้วยมันจะเป็นร้านอะไร
อะไร
เป้ไม่ตื่นเลย
มันตื่นแล้ว
มันไม่อาบน้ำ
มันบอกว่ามันอาบน้ำแป๊บนึงจะดูมาแล้วเหรอ
เออ เอ้ย
มันต้องคิดว่าเป็นผมแน่เลย เพื่อนเอ้ย
คลิปก็คลิปมึง ตื่นก็ไม่ตื่น
ใครชวนใครเป็นคนชวนมา ใครชวน
ไอ้แม่ อุ้ย ถ้าจังหวะนี้นะกูเดินลงก่อนเลย
ว้ายได้เดินแน่ๆต้องเดินใช่ไหมครับพี่
ครับผม
นี่เหรอ
ตอนนี้เราเปลี่ยนที่อยู่
เราอยู่ชั้นไหนนะ ชั้น 7
กินยาแม่หรอพ่อ
บอกไอ้เป้ด้วยออกมาเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวมี big surprise
บิ๊กเซอร์ไพรส์
โอ้โหยาก
ดัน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  มาวันตรุษจีนร้านอื่นปิดเปิด ก็เลยได้ร้านนี้ ชื่อว่ายวนเร เฮ้ยมีปากหม้อด้วยนี่ไง ปากหม้อยวนเร ปากหม้อธรรมดา40ปากไข่ดาว45ปากไข่เจียว45ปากหม้อพิเศษ55ยังไง
แผนแรกเราจะไปไดโนเสาร์ไม่น่าทัน มันกลับถ้ำไร้สัตว์เปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวไปที่ไหนนะ
ไอ้เหี้ยมึงกว่าจะออกจากถ้ำบ่ายโมง
ไดโนเสาร์เหมือนกัน ตัวเล็กหน่อย
ลูกหลานมัน
อ๋อ
ที่ยังหลงเหลืออยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูงู
พิพิธภัณฑ์เหรอเป็นพิพิธภัณฑ์เหรอจ๊ะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์เลื้อยคลาน ปากหม้อ
เป็นไงที่นี่
อร่อยมาก
เทียบกับเมื่อวาน
ชอบอันนี้มากกว่า
เมื่อวานใสๆไปหน่อย แต่ถ้วยหนึ่งถูกมาก
2
เยอะมาก
ของดี ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ ปากหม้อไข่เจียว
น่ากินนะ
เท่าไหร่นะ45เหรอครับ
45ค่ะ
นี่ราคาโคตรดีเลย
คืออันนี้อร่อยมาก
ราดน้ำจิ้ม เข้าไปครับ
มันเยอะเกินไม่รู้จะกินอะไร
เฮียสั่งเลยแบบ มื้อเย็นนะ
มันละมุนมากเลยไข่
นุ่ม
จริงมันนุ่ม
นิ่ม ไปเดี๋ยวพาไปดูอีนี่ เราได้ดูไดโนเสาร์ไหม
พาไปดูลูกไดโนเสาร์ลูกหลาน
อ๋อตอนนี้เป็นอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย
เข้า
เฮ้ยหมูเด้งหมูเด้งนี่ว่า
กูกลัวงู
อะไร
ไม่มีงูไอ้เหี้ย
ไม่มี
เมื่อกี้กูเช็คแล้ว
ไม่มีเหี้ยอะไร toxic เพชรเนี่ยก็งูแล้ว
Exotic นี่ เรามาที่
ไม่มีงูเมื่อกี้กูดูแล้ว
ขอนแก่น Exotic Pet ครับ
มันงูมันมากินกระต่ายเปล่า
ทุกคน เหมือนเป็นพวกคาเฟ่ สัตว์แปลกอะ
มีอะไรแปลกกับกูอีกวะ
<laughs>
เอางูเปล่าที่เขาจับ
ไหน
ไม่มีงู
ไม่มีอันนั้นมัน
เอาตบดิตบดิ
อะไรนะ
ไอ้ดินน้ำมัน
ตบดิ
ไหนงูวะ
นี่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ๋อเอ้ยแต่มันเป็นงูปลอม
พี่ตัวก็ต้องใหญ่ไอ้งูปลอมนี่ เห็นไหมนิ่งอิฟเลย
เอามา
พี่โอ่งอันนี้ของพี่อะเท่เลย
โอ้ฮิปฮอปไงฮิปฮอปไง
เหมือนพวกมาเฟียในหนังฝรั่งอ่ะพี่โอ่ง
ตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
โกลเด้นครับน้องเป็นงูหลามทอง
โกลเด้นอ๋อ
ชื่อโกลเด้นครับผม
แล้วน้องกินอะไรอ่ะพี่
เฮ้ยพี่มาแท้นะ
กินกระต่ายครับ
ก็กิน
กินคนอ้วนมึงไง
กระต่าย
แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าวันหนึ่งน้องมันอิ่มแล้วอ่ะ
อาการอิ่มเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับหิวเขาจะอีกแบบหนึ่ง
อิ่มเป็นไงครับ
อันนี้หิวหรืออิ่มพี่
กินไปแล้วครับยังไม่หิวแต่ก็ไม่ได้อิ่มน้องน่ารักครับน้องไม่ดุ
เขาเห็นแล้ว
มาแล้ว
คุณพ่อถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
เขาบอกมันจะไล่กัดขากางเกง
กูไม่ใช่เต่าเต่าอยู่นู่น
ตัวนี้ตัวอะไรวะแต่ว่ามีคนมา
เฮ้ยแต่กลิ่นแพะโคตรชัดเลยนะ
ใช่อยู่เขาหมกเลยเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
ไอโอ๊ต
ฮะ
กูมีเครื่องแกง
ไบรยานี่นี่ไบรยานี่
อ๋อตรงนี้ขึ้นไปได้เลยเนี่ย
โน่นโน่นคนนู้นมีผักไป กูมาเที่ยวกับเพื่อนวัย30กูก็ไม่ได้คิดหรอกว่า ไอ้เหี้ยเพื่อนในวัย30มาเที่ยวต่างจังหวัดกันโอเค
เป็นไง
ก็นอนพักผ่อนรีสอร์ทอะไรนู่นนี่แหละ แล้วทุกวันนี้ดูเพื่อนวัย30กูพามาเที่ยว มาสวนสั
นี่
ตว์ มาดูนกยูงมาดูปลาคาร์ฟมาดู
ปลาครับ
อุ้ยนี่มัน
แพะมาดูโอ้
มาอีกแล้วชาโคชาโค
มาดูโอ้
เฮ้ยเราเดินสุดยังข้างในมันมีอะไรเปล่าเผื่อมียีราฟมีอะไรเปล่า
โอ้แล้วกูทิ้งร้านทิ้งเหลินมา 4-5 ร้านมันดู
เผื่อเข้าไปข้างในแล้วมันมีเสือมีอะไรเข้าไปดูดิมีความเล้าใจอยู่ข้างในเปล่า
อะไรนะ อ๋อยังมีเสืออีกเหรอ เดินให้วุ่นไปหมด
เอ้ยกูเจอมาแล้วว่ะ
ยิ้มใหญ่เลยแต่ก็กูเจอมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย เขาเจอไอ้เป้าหมายเขาแล้วเดินลึกไปแล้ว
แพ้แคะ
แพะแคระมินิปิกมี่นี่
มาดิลูกหนูออกมากิน ออกมาได้เหรอคะ
เรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่แล้ว มาแล้ว
โอ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะคะอุ้ยมันมาลุมหนูคุณพ่อ
คุณรู้ไหมว่าคุณทำซุปอร่อยนะ คุณรู้ตัวหรือเปล่า
มีเครื่องเทศข้าวหมกนะวันนี้ เดี๋ยวก่อน มึงกินให้อิ่มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูกินมึงให้อิ่มเหมือนกัน
มึงอิ่มกูก็อิ่มเอา ถ้าเข้าก็คือผู้ใหญ่เท่าไหร่นะเมื่อกี้เพื่อน
ผู้ใหญ่150
ถ้าเด็กอะครับ
เด็กสูงไม่เกิน1เมตร75 บาท
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเด็กๆมาเที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ใช่ส่วนมากก็ ผู้ใหญ่นะครับมาเยอะ
แล้วมีโชว์อะไรไหมพี่หมายถึงว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ก็จะมีผมจะพาทีมคนพาเล่นกับสัตว์ต่างๆ
เหรอ
อย่างพวกจิงโจ้และคูนอะไรพวกเนี้ย
เขาพี่มีแบบยื่นหัวเข้าไปในปากม้ามีไหมไม่มีนะ
ไม่ใช่นั่นมันโชว์จระเข้ไอ้เหี้ย ไม่มี
ก็ใครมาขอนแก่นครับเพื่อนๆจริงๆผมมาหลายรอบนะก็รู้สึกว่า สถานที่ท่องเที่ยวหายาก ถ้าใครดูตรงนี้แล้วสนใจมาก็แวะมาได้ครับทุกคนครับผู้ใหญ่150 บาทเด็ก75 บาทขอนแก่น Exotic Pet ครับทุกคน มาแล้ว นี่คือสถุน อ๋อ
สถุนนี่อยู่ในรถ
นี่บ้านพี่โอง
โอ้ย
อิจฉาว่ะ
เสียใหญ่กรุงเทพมาเยี่ยมบ้านครับผม
โอ้ยมินิมอลนะ
เสียใหญ่กรุงเทพมา
ถึงแล้ว
มินิมอลนะตรงกลาง
เตามาถึงแล้ว
บ้านสวยว่ะพี่โอง
ไอโอ๊ตมึงอย่าไปเห็นเตานะเดี๋ยวโป้ยเป้เลย แต่โป้ก็ตลกเหมือนกันนะ
อือหือบ้านนี้ที่รอคอยดูมาตลอด
ความภาคภูมิใจของสารคาม
นี่คือจุดแลนด์มาร์คหนึ่งของมหาสารคามครับเพื่อนๆครับบ้านของพี่องค์ เลวานดอฟสกี้กำลังมังหม้อองค์ครับบอกมือครับ ดีใจด้วยครับ
นี่แค่นี้
แอร์3ตัวนะ จากปปก
อือหือ คือคนต่างจังหวัดเขาชอบแบบนี้เนาะพี่โอ่งโล่ง
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าสารวัตรไอ้ไร
ๆไม่เขาชอบแบบนี้จริง
มินิมอล
เฮ้ยนี่เหมือนมากเลยนะ
คนต่างจังหวัดอ่ะ
เหมือนวัดที่เป็นโบสถ์อ่ะ
กูไม่ได้กลับบ้านนานๆปกติถ้าเราไม่มาเจอแม่แม่ดีใจไหม
ดีใจ
ต้องดีใจ
นี่แม่กูเงียบมาเลยว่ามาทุไรเหนื่อยทุกที ล้างปลาอีกแล้ว
แม่บอก
เมื่อกี้เห็นบ่นอยู่
ใช้กูทำกับข้าวอีกแล้ว
เบาหน่อย
พี่องค์พาเดินบ้านได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ทำไม
พาดู
เอาให้เหมือนแบบ
มึงดูเลย
เคหสถานบานปลายอะ
มึงดูเลยบ้านมึง
ว่าตรงนี้โซนนี้เท่าไหร่
มา
นะครับเอา
เฮ้ยโซนนี้คือโซนอะไรเรียกมีชื่อเรียกโซนไหมอันนี้เป็น
เหมือนมันอยู่ใน Pinterest ก็คือเป็นแบบครัวฝรั่ง
เฮ้ยนี่ครัวฝรั่งเหรอ
อ๋อ
ครัวฝรั่งเดี๋ยวกูพาไปดูครัวไทยอันนี้
นี่ครัวฝรั่งเหรอ
ครัวฝรั่ง
อันนี้ครัวฝรั่งครัวฝรั่งนี่
มีตัวดูดมีซิงค์
นี่
อ๋อไหนเตานี่
มีโซนซักล้างอยู่ตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นเตาอินฟราเรด
เถิบไป
อะไรนะ
เตาอินฟราเรด
เตาอินฟราเรด
กูเห็นแต่
ยังไม่มา
คอนกรีต
แล้วก็เดี๋ยวจะมี hood ติดตรงนี้ hood
อ๋อมีฮูดแต่ต้องกดดิ
โซนนี้หมดไปเท่าไหร่ครับโซนนี้ หมดไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
โซนนี้2 ล้านครับ
2 ล้านครับทุกคนครับโซนนี้2
โอ้ โห
ล้าน
ตัวนี้2 ล้านครับผมเข้ามา
2 ล้านครับโซนนี้หมด2 ล้านครับ
โอ้โห
เข้ามาครับเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอาแล้วว่ะ
อุ้ยแอร์เย็นเฉียบนะ
นี่ครับแอร์3ตัวครับจากพี่ป๊อปครับ
ป๊อปปองกูลครับ
อยากนั่งสมาธิ
โอ้ย
ให้บ้านได้ร่มเย็นครับทำไมข้างล่างถึงโล่งๆเงี้ยพี่องค์
คนอีสานเขาชอบให้ภายในบ้านมันโล่งมันโปร่งคือเขาชอบอยู่โล่งเพราะว่าพื้นบ้านเนี่ยงานศพงานแต่งงานบวชทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมด
อ๋อ
อ๋อ
เวลาจัดงานบุญงานอะไรก็อยู่นี้
งาน
จัดงานได้แล้วก็ใช้หลับใช้นอนก็ปูเอาง่ายๆตาม
แต่ง ใช่
อ๋อมีเรามีฟูกอะไรก็นอน
วิถีของคนต่างจังหวัด
บ้านสวยมินิมอลเนี่ยที่นอนพ่อแม่กูก็มินิมอล
นี่ไง
คือตอนนี้เขานอนแอร์
อันนี้พ่อนอน
300,000 บาทครับ
300,000 บาทครับ พาทัวร์ครับทุกคนครับบ้านพี่องค์กระมังหม้อโอ่งครับเพื่อนๆผมดีใจแทนพี่ว่ะ
อันนั้นห้องพัก
ห้องนี้คือห้องอะไรลูกพี่
ห้องนอนกู
นี่ ห้องนอนพี่โอ่งครับ
นะญี่ปุ่นนะ
ซึ่งก็ไม่ได้มาด้วยเวลามาก็นอนโรงแรมด้วย
การออกแบบทางลมไปหมดแล้ว เหงื่อออกแล้ว นี่ไง แล้วก็เปิดอันนี้ใช่ปะลมก็โฟลว์
สรุปโดยรวมทั้งหมดครับครัวโซนครัว2 ล้านพื้น300,000ข้างบนมูลค่าโดยรวมเท่าไหร่ครับข้างบน
7 ล้าน 2ครับ
ข้างบน7 ล้าน 2รวมทั้งบ้านโดนโกงเท่าไหร่ครับ
600,000ครับ
ไอสัตว์เอามาคืนพี่กูด้วยไอหนังหมา บ้านสวยนะเนี่ย
ใช่
เป็นแบบวิถีคนต่างจังหวัด อย่างเงี้ยนะ
ใช่
แล้วก็ใครมาเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ญาติต่างๆก็มานอนเรียงกัน
เลยใช่คนต่างจังหวัดเขาจะนอนรวมๆกันนอนเรียงกันเหมือนสารวัตรอ่ะ
เฟี้ยว หรือแบบกินข้าวอ่ะกินข้าวก็ยกเป็นสำรับสำรับนั่งกินที่พื้น
ใช่ ใช่ แบบนั้นเลย
หลังจากนี้ก็ทยอยทำกับข้าวนะ
ใช่
ครับผมอาจจะถ่ายที่ช่องพี่โอ่ง
อืม
กะละมังหม้อโอ่ง
กะละมังหม้อโอ่ง
นะครับผมแกบอกว่าเดี๋ยวแกถ่ายคลิปทำกับข้าวต้อนรับเพื่อนๆ
อืม
ครับผม
ใช่
ล้างผักซอยหมู ครับ เมีย request อะไรไปนะ
ปลาดุกต้มปลาร้า
ปลาดุกต้มปลาร้าหนึ่งเมน
ใชู
แล้วเห็นบอกว่ามีแหนมผัดไข่
่ แหนมผัดไข่พี่เป้
มีแกงเห็ดด้วยอันนี้ก็ของมึงแล้วก็เดี๋ยวดูว่าพี่โอ่งจะทำอะไรให้เรากินอีกครับทุกคนครับ
เออมีแกงเห็ด
ผมทำแหนมผัดไข่
ทำแกงเบอร์ ของเป้ครับของเป้ครับพาไปดูครับพาไปดูครับของเป้ครับ แหนมผัดไข่สุดน่ากินใส่ผงฟุ้งฟิ้งเข้าไปประมาณใหญ่
เดี๋ยวคุณชิมเลย คุณชิม
ลองชิมครับเพื่อน
ให้ชิม
แหนมผัดไข่ฝีมือเป้อือหือแหนมผัดไข่สุดอลังการ
ไข่เยิ้มๆนะ ตัวน้องเขาสวยนะ
มันแบบมันนัวมัน ไข่แบบไข่เละๆแหนมเป็นชิ้นหัว
ไข่
ดุกเราพี่โป้งขอนี่นะ
หอมกำลังสลด
ไปตักปลาร้าดุกเรามาเพื่อเดียวพี่
หัวหอมเติมความหวานนะ เปรี้ยวหวานมันเค็ม
เพื่อนเลย
ดีนะ
ของพี่โอ่งไหมนำเสนอของพี่โอ่งไหมของพี่โอ่งให้ดู
นี่ไงตักมาละ
สองเมนูจากพี่โอ่ง
นี่ ของผมปลา
หนึ่งคือ
ร้าดุกลอย
ก็คือเหมือนปลาดุกต้มปลาร้านะ
ใช่
อันนี้ครับแต่กินกับขนมจีนเฮ้ยดูปลาเป็น
นี่ โอ้โห
ไม่หงไม่หั่นเลยเหรอ
โอ้โหแม่งขึ้นจากแม่น้ำยังไงแม่งใหญ่งั้นเลย มากเลยวะ
แล้วก็อันนี้
ทำไมมันหอมขนาดนี้วะ
คือแกงเห็ด
พี่ป้นให้อะไรหรอ
ให้เชฟมาชิม
นัว
หลุด
หอม
หลุด
เค็มเบาๆเผ็ดหอม
หลุด แกงเห็ดครับแกงเห็ด
แต่ส่วนใหญ่เมนูนี่เหมือนจะ
แกงเห็ดแกงเห็ด
หันเจ้าว่ามันสีฟ้าเขียวๆแม่
เขาเรียกแกงเห็ดแกงเปิด
แกงเปิด แกงเปิดใช่ป่ะ
สวยไปหน่อยพ่อ
หรือเรียกแกงเห็ดได้ไหม
แกงเห็ดก็ได้
เดี๋ยวเราจัดสำรับกินกันตรงนี้ครับเพื่อนๆครับนี่ วิถีชีวิต ชาวอีสานบ้านพี่โอ่ง แม่งโคตรมีเสน่ห์เลย
อบอุ่นนะ
โคตรชอบเลย ดูบรรยากาศสิครับดูบรรยากาศ แล้วก็ข้างบ้านเปิดเพลงโจ๊ะเพลงหมอลำเงี้ย
มีข้างหลังข้างหลังมีไหม
ก็เลยสามชา ตั้งวงกินเงี้ย
เอาไปไว้ในรถก่อนปะล่ะ ให้โอ๊ตเอาไปไว้ในรถ
จวดอย่างจวด
อุ้ยเสียโป้
แล้วทำไว้ได้ไหม
ซัดเลยนี่
ซัดเลยนะ
โอ้โห
ข้าวเหนียวแกงเห็ด
อุ้ยกินไปข้าวสวยเลยข้าวเหนียว
โอ้ย
มันก็ดีอ่ะ
หมายถึงอะไรแกงเปิดเหรอ
อร่อย
ดีจัดอ่ะ
คุณลองกินปลาดุกยังวิธีกินที่ถูกต้องคือปลาดุกหนึ่งโต
ตั๋ว
ยกใส่จาน
ยังไงต่อ
โอ้คนละตัว
นี่
ไอ้เหี้ย
ข้าวเหนียวจำเบะ
อุ้ยเหมือนนี้เหรอ
มับให้ ขนมจีนได้ไหมอันนี้กินกับขนมจีนได้ไหม
จริงก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้
ช่องกู ปึ๊บ
เขาเรียกปลาร้าหล่นประมาณนี้แหละ
เอาเรื่อง
ดูภาพกล้องพี่โอ่ง
พอโดนพริกป่นแล้วแม่งแบบ
ไอ้เหี้ยกล้องพี่โอ่งมันสว่างสัตว์น่ากิน ของกูมืดอย่างกับรายการป๋องกระพลไอ้เหี้ย
อุ้ยเมนูใหม่มาครับเมนูใหม่
มาแล้ว
อุ้ยอันนี้
มัม
มัมกับมัม
มัมอ๋อมีสองไม้ก็คือเป็นมัมแล้วก็มัม อร่อย
น้อยนะ มีป่ะ
ก็ คลิปนี้ก็ถือว่าเนิ่นนานครับเพื่อนๆครับอันนี้เราถ่ายกันมาตั้งแต่อยู่ที่นนทบุรีเดินทางไปขอนแก่นตะลุยกิน หลายร้านในจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ตอนนี้มาโผล่ที่ มหาสารคามบ้านพี่โอ่งครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็ ใครดูแล้วชื่นชอบ คลิปแนวๆนี้เป็น vlog กินกึ่งท่องเที่ยวแบบนี้นะครับผม คอมเมนต์เอาไว้ครับเพื่อนๆครับคอมเมนต์บอกกันได้ครับเพื่อนๆครับผมใครดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยขอตัวไปกินข้าวก่อนครับเพื่อนๆครับไปละไปละนะครับจะได้ไม่ต้องพะวัดพะวงถ่าย ไป บรรยากาศโคตรดีใช้เวลากับเพื่อนดีกว่า